อ้าวครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับมาสค์ไรเดอร์สุดเท่ในเรื่องมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนะครับ เราจะดูดีไซน์ล้วนๆเลยนะครับ จะไม่แบบดูความโม้ความเก่ง แล้วก็ดูบทอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะนับแต่ร่าง Rider Form นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 5 นะครับมาสค์ไรเดอร์ The Bee นะครับ ใช้ The Bee Sector ในการแปลงร่างนะครับมาสค์ไรเดอร์ The Bee นะครับ ผมว่านะดีไซน์มันดูเท่มากเลยครับ ดีไซน์มันดูคล้ายมาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันเลยนะครับมาสค์ไรเดอร์ The Bee นะครับ มีต้นแบบมาจากผึ้งหรือตัวต่อนะครับ สีชุดสีดำนี่คือมันตัดกับสีเหลืองได้ดีแล้วก็สวยเลยนะครับ ส่วนตรงเกาะไหล่ดูสวยเลยนะครับ คือออกแบบมาเหมือนเป็นปีกของตัวต่อหรือผึ้งนะครับ แล้วแถมตรงลูกตานะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ มันจะเหมือนรังตัวต่อเลยนะครับ คือแบบเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับ อาวุธที่ใช้นะครับก็จะเป็น Sector Needle นะครับ คือ The Bee Sector หลังจากทำการ Cut Off นะครับ มีลักษณะเป็นเข็มคล้ายเหล็กในยื่นออกมานะครับ สามารถใช้ท่าไม้ตาย Rider Sting ได้นะครับ อันดับที่ 4 นะครับมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะ อ้าวทำไมมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะมันตกอยู่อันดับที่ 4 นะครับสำหรับผมนะครับ ก็เพราะว่ามาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนะครับ ถ้ายืนเรียงกับตัวอื่นแล้วอะดีไซน์มันจะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ จะดูเรียบง่ายไปเลยนะครับ แต่ก็ว่ายังคงความเท่ และก็มีเขาสูงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ต้นแบบมาจากด้วงคาบุโตะนะครับ ส่วนอาวุธที่ใช้นะครับก็จะเป็นคาบุโตะคุไนกันนะครับ เป็นอาวุธอเนกประสงค์ของคาบุโตะนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเป็น 3 แบบคือ Gun Mode นะครับ คือโหมดปืนนะครับ ซึ่งเป็นโหมดหลักของคาบุโตะคุไนกันนะครับ ใช้ในการยิงเป็นหลักนะครับ โหมดที่2นะครับ X Mode นะครับ โหมดขวานนะครับ โดยการจับที่ปลายกระบอกปืน เมื่อจับปลายกระบอกปืน ใบมีดที่ด้ามปืนจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ จนมีลักษณะคล้ายขวานนะครับ โหมดที่3นะครับ คุไนโหมดนะครับ โหมดมีดสั้นนะครับ โดยการถอดตัวปืนเป็นลักษณะการจับคล้าย X Mode นะครับ ก็ยังเท่อยู่นะครับมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะผมว่ามันดู แต่แค่มันดูเรียบง่ายไปหน่อยนึงอะแต่ก็ดีครับ และบทมันก็ส่งด้วยนะครับ มันเลยทำให้แบบคาบุโตะดูน่าจดจำนะครับ อันดับที่ 3 นะครับมาสค์ไรเดอร์กาแท็กนะครับ คือกาแท็กนี่คือผมว่าแม่งเท่เกือบจะที่สุดของไอเนี่ยละของในซีรีส์แล้วนะครับ เพราะว่าดีไซน์มันดูโดดเด่นกว่าตัวอื่นเลยนะครับ แถมตรงเกาะเนี่ยมันจะมีแบบสีทองคั่นด้วยนะครับ เป็นลายสีทอง ตัดน้ำเงินตัดดำนะครับโอ้โห สวยมากเลยนะครับ ยิ่งดีไซน์ตรงหัวนะครับ ดูดุดันแล้วก็ดูมีความแข็งแกร่งนะครับ ส่วนตัวอาวุธนะครับ คือกาแท็ก Double Caliber นะครับ เป็นดาบคู่ขนาดกลางนะครับ ของกาแท็ก Rider Form นะครับ ตัวใบมีดเป็นสีฟ้านะครับ และมีลักษณะคล้ายด้วงเขากวางนะครับ ใช้ในการโจมตีระยะประชิดนะครับ แล้วก็สามารถประกบกันมีลักษณะเหมือนกรรไกรนะครับ Plus Caliber นะครับ ดาบสีดำขีบทองนะครับ ของกาแท็ก Rider Form นะครับ ปกติจะเก็บไว้ไหล่ขวานะครับ แล้วก็ Minus Caliber นะครับ ดาบสีดำขีบเงินนะครับ ของกาแท็ก Rider Form นะครับ ปกติเก็บไว้ไหล่ซ้ายนะครับ อันดับที่2นะครับมาสค์ไรเดอร์ซาซอสนะครับใช้ซาซอสเซกเตอร์ในการแปลงร่างนะครับดีไซน์รวมๆแล้วคือดูเท่มากเลยนะครับดูไม่รกจนเกินไปนะครับในนี้ไม่นับร่างไม่นับ Mask Form นะครับ Mask Form นี่โหดูไม่ได้เลยนะครับแต่ผมว่า Rider Form นี่คือดูเท่มากเลยครับตรงหัวนะครับมาสค์ไรเดอร์ซาซอสนะครับมีต้นแบบมาจากแมงป่องนะครับแบบดูก็รู้ดูตรงหัวก็รู้เลยนะครับว่าแบบต้นแบบมาจากแมงป่องแน่นอนคนดีไซน์นี่ผมชื่นชมเขาจริงๆนะครับที่แบบดีไซน์มามาสค์ไรเดอร์ซาซอสได้เท่ขนาดนี้นะครับส่วนตรงอกนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับตัวแมงป่องนะครับแล้วก็ตรงไหล่นะครับมันจะเหมือนกล้ามของแมงป่องนะครับยื่นออกไปนะครับส่วนตรงขานะครับก็จะมีเหมือนที่เก็บดาบด้วยนะครับคือเท่มากเลยครับคือดีไซน์ดูดีลงตัวเลยนะครับไม่รกไม่เทอะทะจนเกินไปนะครับไม่เหมือนร่าง Mask Form นะครับคือร่าง Rider Form นี่ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับเลยตกมาอยู่อันดับที่2นะครับส่วนตัวอาวุธนะครับก็จะเป็นซาซอสไยเบอร์นะครับชื่อมีที่มาจากคำว่าไยบะนะครับในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าดาบนะครับซาซอสอาเทนานะครับหางแมงป่องอยู่ที่ส่วนหัวของซาซอสนะครับเมื่อศัตรูอยู่ในระยะประชิดนะครับจะสามารถโจมตีด้วยพิษร้ายแรงได้นะครับแล้วก็ยังใช้คู่กับดาบได้ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับอันดับที่1นะครับมาสค์ไรเดอร์คอเคซัสนะครับตัวนี้คือแบบผมว่าแม่งเท่มากเลยครับเสียดายมันไม่มีร่าง Mask Form ให้เห็นนะครับแต่ว่าร่าง Rider Form นี่คือแบบเท่จัดสุดจัดเลยนะครับแต่ผมอยากให้ที่แปลงร่างมันอะใส่ตรงเข็มขัดมากกว่าใส่ตรงแขนนะครับใส่เป็นกำไลนะครับถ้าใส่ตรงเข็มขัดอะผมว่ามันน่าจะดูเท่มากกว่านี้นะครับส่วนตัวนะครับชอบมาสค์ไรเดอร์คอเคซัสมากเลยครับดีไซน์ส่วนที่ชอบที่สุดนะครับก็คือตรงส่วนหัวนะครับมีเขา3เขานะครับต้นแบบมาจากด้วงคอเคซัสนะครับแต่ผมงงว่าตรงไหล่มันอะทำไมไม่เป็นแบบเหมือน3เขาวะและส่วนตรงส่วนข้างล่างลงไปครับจากตรงเอวลงไปผมว่ามันดูโล่งๆไปนะครับแต่ยังไงดูรวมๆอ่ะมันก็ดูเท่อยู่ดีนะครับส่วนตรงอกก็เหมือนของคาบุโตะเลยนะครับไหล่ข้างซ้ายก็เหมือนของคาบุโตะเลยนะครับแต่สำหรับผมอ่ะผมว่ามันดูเท่กว่าคาบุโตะว่ะและแถมในหนังอ่ะแม่งก็มี Hyper Sector ด้วยนะครับดูรวมๆคือมันเท่มากเลยนะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือส่วนตัวมันชอบนะครับก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันดูเท่ตรงไหนนะครับแต่มันส่วนตัวผมคือชอบมากเลยนะครับเอาครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับอันนี้คือเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมทำมาข้ามเวลาเฉยๆคือว่างๆนะครับก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกกันได้นะครับ